นะครับก็สำหรับวิดีโอตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของนะครับ การปิดบัญชีที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม account blocking นี่เองนะครับผม สำหรับบัญชีที่เราไม่ใช้นะครับผมก็คือเราจะ blocking บัญชีมันคือ account blocking นะฮะก็คือ ปิดบัญชีที่เราไม่ใช้แล้วนะครับผมนะครับ เพราะว่านะครับผม IQ Option เนี่ยนะครับผมเขา ไม่ให้เรานะฮะ ใช้หลายบัญชีนะครับผมพร้อมๆกันนะครับเพื่อความสบายใจนะครับเพื่อ เป็นการแจ้งทาง IQ Option เนี่ยไปแบบพลางๆนะว่าเฮ้ยบัญชีนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับผมก็คือในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ย นะครับมาเปิดบัญชีเทรดใหม่ บัญชีเก่าเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับที่จะไม่ใช้เนี่ยนะครับผมก็ ให้ทำการใครมีเงินอยู่ก็ถอนออกนะครับผมถอนเงินออกไปนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ withdraw นะครับผม ก็ใครฝากทางไหนก็ถอนทางนั้นครับอย่างเช่นฝากบัตรเดบิตก็ ถอนผ่านบัตรเดบิตออกไปนะครับผมเพราะว่านะครับตอนนี้เราจะใช้ การฝากแบบ skill นะครับผม นะครับผมก็ถอนออกให้หมดก่อนนะครับผมก็รอให้เงินออกก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาปิดบัญชีนะครับผม การปิดบัญชีนะครับผมก็มาที่ personal data ของเรานะฮะ โอเคครับจากนั้นนะฮะก็ มาที่นะฮะ setting นะครับผม setting นะครับโอเคนะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนนะครับผมมาที่นะครับ ล่างสุดเลยนะครับล่างสุดเลยนะฮะก็มาตรงนี้ครับผม account blocking เห็นไหมครับ นะครับเราก็กด block account ไปเลยนะครับผม ปั๊บ นะครับเขาก็ถามว่าโอเคไหมนะคุณจะบล็อก account จริงไหมนะครับผม โอเคนะเราก็กด accept นะครับ นะฮะ จากนั้นเขาก็จะ มันก็จะออกจากบัญชีให้เราเลยนะครับผม นะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำการล็อกอินอีกครั้งหนึ่งเรามาลองล็อกอินนะฮะมันจะล็อกอินไม่ได้นะครับผมนะครับก็คือเหมือน เขาจะบล็อกบัญชีไว้นะครับผมนะฮะถ้าเราไม่เคลื่อนไหว 3-4 เดือนหรือว่าครึ่งปีอะไรเนี่ยเขาคงจะปิดบัญชีไปนะครับผม นะครับมันจะขึ้นว่า your account blocked อะไรครับผม นะครับก็อันนี้ก็เป็นวิธีนะครับการปิดบัญชีง่ายๆครับผมไม่ยากนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าใครที่มี บัญชี demo นะฮะหรือว่าใครที่ ยังไม่ได้ถ้าเกิดว่าใครที่มีบัญชี demo เนี่ยก็บล็อกได้เลยนะครับก็ปิดได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีบัญชีเป็น มีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยก็ถอนออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยปิดนะครับผมวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาแนะนำไว้ประมาณนี้ นะครับผมโอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ